สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาดูสัญญาณของ SET นะครับ SET ช่วงนี้ก็ลบไป 4.89 จุดนะครับ SET ยังอยู่ที่ 1,118.11 จุดนะครับ ส่วน MAI นั้นก็เขียวสวนขึ้นมา 0.09 จุดนะครับ บวกอยู่ 234.28 จุดนะครับ ราคายังคง sideway ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังภาวะพะวงกับการที่จะเสียภาษี 36% ให้กับทรัมป์นะครับ แต่ดูแล้วแนวโน้มก็ไม่ได้เป็นปัญหาใดๆกับการส่งออกนะครับ เพราะนั้นยังคงทรงตัวนะครับ เราจะไปเก็งกำไรจาก volume ของนักลงทุนกันนะครับ โดยตัวแรกนั้นเป็น WHA นะครับ WHA หลังจากที่เมื่อวานนี้ย่อตัวลงไป แต่ว่าวันนี้นั้นราคานั้นเสมอตัวนะครับ อยู่ที่ 0.00 นะครับ ราคามาอยู่ที่ 3 บาท 10 สตางค์นะครับ โดยนะครับ WHA ก็ 3 เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ เท่ากับ 1 เดือนนะครับ แต่ว่า 1 วีคที่ผ่านมาลบไป 6% นะครับ PE อยู่ที่ 9.14 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 6.15% นะครับ มี EPS ที่ 0.14 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปดูกราฟของ WHA ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าตอนนี้ถ้าราคาดีดขึ้นไปก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วัน เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับถ้าดูแนวรับนะครับแนวรับอยู่ที่ 3.10 สำหรับ WHA แล้วก็แนวต้านทำกำไรใกล้สุดนะครับก็จะไปที่ 3.54 นะครับ ส่วนไปที่ไกลที่สุดของกรอบไปที่ไกลที่สุดของแนวต้านนะครับ ก็จะไปที่เส้น200วันที่ราคา 4.43 สตางค์นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเห็นตรงนี้ราคาที่จะต้อง cut loss นะครับก็จะต้องตั้งไว้ที่เส้นกึ่งกลาง linear regression นั่นเอง ราคาที่ 2.79 บาทนั่นเองนะครับ วันนี้มี volume ออกซะส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มี volume มากที่สุดที่ 192.03 million นั่นเองนะครับ โดยนะครับ MACD โดย MACD นั้นก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down ลงมานะครับลงมาเท่ากับเส้นสัญญาณนะครับ แต่ว่าอยู่สูงกว่าเส้น zero นะครับ ยังคงบ่งบอกว่าสามารถ sideway ออกด้านข้างต่อไปได้นะครับ แม้ว่ามี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับ RSI sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ RSI อยู่ที่ประมาณสัก 47.91 นะครับ เพราะนั้นราคาก็ยังคงห่างจาก 50 นิดหน่อยนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง เช่นเดียวกันกับ OBV นะครับ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเก็งกำไรก็ต้องกัดฟันทนถือหน่อยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดท่านยังไม่มีต้องจับตาดูนะครับ ถ้าราคาลงต่ำหรือมากกว่านี้ ท่านค่อยเข้าช้อน แล้วก็ค่อยค่อยขายเมื่อราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ คือถ้าราคาขึ้นนี้เราก็ต้องมองว่าได้กำไรหรือยัง ถ้าได้กำไรก็ ถือต่อไปหรืออาจจะ cut loss ก็อยู่ที่ท่านนักทุนนะครับ นี่คือ WHA นะครับ มาที่ตัวที่2นะครับก็คือ TTB นะครับ TTB วันนี้ก็ไม่บวกไม่ลบเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.89 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา TTB ก็ลบไป 4%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 3% 1 week ที่ผ่านมาก็ลบไป 1%นะครับ PE อยู่ที่ 8.68 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 7%นะครับ มี EPS ที่ 0.05 สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของตัว TTB ก็คือพยายามที่จะยืนอยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ คือที่ราคา 1.89 นั่นเองนะครับ โดยตอนนี้ราคา ทั้งรับแล้วก็แนวต้านด้านล่างสุดก็คืออยู่ที่ 1.89 เพราะนั้นถ้าเกิดท่าน ดูจังหวะถ้าเกิดอดทนไหวราคาต้องพยายามจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าสามารถ เก็งกำไรได้ต่อไปราคาจะ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สีเขียวสูงสุดที่ราคา 1.98 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอดทนไม่ไหวราคาต่ำลงมากว่าเส้น200วัน ก็ควรจะ cut loss ที่เส้น ด้านล่างที่ราคา 1.83 บาทนั่นเองนะครับ วันนี้มี volume ขายเซตส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ มี volume ที่ 79.77 million RSI MACD นะครับ sideway ไปทางด้านข้าง RSI sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกัน OBV ก็ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นในวันนี้นั้นราคายังคงจะต้องค่อยๆออกด้านข้างนะครับสำหรับ TTB ยังไม่ฉูดฉาดใดๆทั้งสิ้น ยังคง รักษาราคาไปทางด้านข้างอยู่นั่นเองนะครับ ก็พิจารณาประมาณนี้นะครับท่านนักทุนครับ มาที่ตัวที่ 3 นั่นคือ AAV นะครับ ตัวนี้บวกขึ้นไป ไม่บวกนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่บวกไม่ลบ 3 ตัวแล้วนะครับ ที่ราคายังคงยืนพื้นของเมื่อวานนะครับ เนื่องจากว่าเซ็ตติดลบนั่นเอง แล้วก็ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ 1.22 บาทให้ 1.23 นะครับ บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์ของ AAV นะครับ เอเชียแอร์นะครับแอร์เอเชียก็3เดือนที่ผ่านมาเอเชียก็ลบไป 20%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 6% นะครับ1 week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 8%นะครับ PE อยู่ที่ 2.97 เท่านะครับ yield ไม่มี EPS ไม่มี IDPS ไม่มีแต่มี EPS บวกอยู่ 0.11 นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้นก็คือ 0.11 สตางค์ของ AAV นะครับ ไปดูจังหวะแนวโน้มก็ยังคง sideway ถึง sideway ออกด้านข้างนะครับสำหรับ AAV นะครับ โดยนะครับราคาจะพยายามดึงกรอบ linear regression ก็คือกรอบเส้นสีเขียวนี้ให้กลับขึ้นมา แล้วก็ sideway up ขึ้นไป เพื่อที่จะไปแนวต้านสำคัญที่เส้น200วันคือ 2 บาทนั่นเองนะครับ วันนั้นตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 1.23 บาทนะครับ แนวรับอยู่ที่ 1.23 ส่วนแนว cut loss น่าจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ที่ประมาณสัก 0.96 สตางค์นั่นเองนะครับ วันนี้มี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับตัว AAV อยู่ที่ 54 volume นะครับ 54 million นะครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น signal นะครับ RSI ชี้ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นอยู่ที่ 60 นะครับเอา OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไป เพราะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรและทนถือทำกำไรต่อไปนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนั่นเองนะครับสำหรับ AAV นะครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ XPG ตัวนี้ก็คือ โดนข่าว force sell ยังคง ต่ำๆอยู่ในระดับ ด้านล่างของ force sell นะครับ ราคาลบต่อนะครับ ลบมา 0.02 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.53 สตางค์นั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา XPG ก็ลบไป 34% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 32% 1 week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 3%นะครับ PE อยู่ที่ 33 เท่านะครับ U ไม่มี DPS ไม่มีแต่ว่ามี EPS บวกอยู่ 0.01 สตางค์นะครับ จังหวะของ XPG ก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงแกว่งตัวไปทางด้านข้างนะครับ ราคาขึ้นแล้วก็แกว่งลงขึ้นแล้วก็แกว่งลง จะขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ราคาแนวรับนะครับ แนวรับอยู่ที่ 0.53 สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญที่จะขึ้นไปชนเส้น2ระวันที่ราคา 0.86 ก็อยู่ที่ตรง 0.86 นะครับ ส่วนแนว cut loss นะครับ จะอยู่ที่แนวต้านด้านล่างนะครับ แนว cut loss หรือแนว stop loss อยู่ที่ประมาณสัก 0.036 สตางค์นั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มี volume ออกสีแดงส่วนใหญ่นะครับ มี volume ที่ 44.16 million นะครับ ส่วน MACD sideway ไปทางด้านข้างยืนเหนือเส้นสัญญาณต่ำกว่าเส้น zero นะครับ ยังคง ละเลียดออกด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกับ RSI ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง sideway down นะครับอยู่ที่ 32 นะครับ OBV ก็ sideway ไปถึง sideway ไปทางด้านข้าง เพราะฉะนั้น ยังคงต้องอดทนในการเก็งกำไรต่อไปนะครับ ก็คือลงซื้อขึ้นขายนั่นเองนะครับสำหรับ XPG นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นคือโมโนนะครับ โมโนนะครับบวกขึ้นไป 3 0.2 0.02 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.75 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาโมโนก็บวกไป 23% 1 เดือนที่ผ่านมาโมโนก็ลบไป 2% 1 week ที่ผ่านมาโมโนก็บวกไป 10%นะครับ PE โมโนไม่มี yield ของโมโนก็ไม่มี DPS ของโมโนก็ไม่มี EPS ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แต่ว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ โดยนะครับจะเห็นว่าการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ราคาเลือกข้างขาขึ้น แสดงว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ โดยที่นะครับมีโอกาสที่จะไปทดสอบแนวต้านสูงสุดที่ราคา2บาท40 สตางค์นะครับสำหรับโมโนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้ กรรมสิทธิ์จากการถ่ายทอดของพรีเมียร์ลีกก็ขาย ลิขสิทธิ์เยอะแยะเลยนะครับ ให้กับ Advance ให้กับ 3BB ให้กับ แจ๊สให้กับโมโนนะครับ คือหมายความว่าเขาเป็น เครือข่ายที่สามารถที่จะทำกำไรไปด้วยกันนะครับ เฉพาะพวกโมโนเท่านั้นนะครับ ไม่รวมกับ True Vision นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ เขาก็ออกจดหมายแถลงการว่าไม่มี ลดราคาให้กับ ภาคใดทั้งสิ้น ยกเว้นของ Advance แล้วก็ของโมโนเท่านั้นนะครับ โดยนะครับ มี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับที่ 38.90 บาท million นะครับ MACD Sideway up ขึ้นไปนะครับกำลัง sideway ขึ้นไป แล้วก็ RSI ก็ sideway ขึ้นไปยืนอยู่ที่ 50 พอดีนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เช่นเดียวกับ OBV ก็ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นยังเก็งกำไรได้ต่อแล้วก็ระดับของกำไรแล้วก็ดูแล้วว่ากว้างทีเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไป ถึงเส้น ตัวนี้น่าจะมีโอกาสเลยขึ้นไปนะครับ เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ยืนอยู่เหนือเส้น2และวันราคาจะผลักขึ้นไปนั่นเองนะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับโมโนค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยเพราะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจที่จะเข้าเก็บแล้วก็ตุนเอาไว้นะครับเพื่อในการลงทุนนะครับ เพราะว่าในวันที่ 18 ก็จะเป็นการเปิดแมตช์แรกของพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องดูว่ามีการย้ายค่ายกันมาหรือยังนะครับย้ายกันมาเสร็จหรือยังจะได้ดูพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับเราก็ จะได้ดู ความเป็นไปข่าวของ ดิโอโก้นะครับดิโอก้าหรือดิเอโก้อะไรพวกนั้นนะครับ ดิโอโก้นะครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปของลิเวอร์พูลนะครับที่ขับ รถสปอร์ตนะครับ ยางแตกสองข้างระเบิดนั่นเองนะครับ ก็แสดงความเสียใจไปด้วยนะครับก็กำลังจะกลับเข้าค่ายแต่ปรากฏว่าขับรถ กับน้องชายนะครับประสบอุบัติเหตุก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับเบอร์ 20 ของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ก็ไว้ดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีข่าวอะไรต่อไปก็ติดตามใน Channel Mono และกันนะครับนี่คือรายงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับ หุ้น 5 ตัวนะครับว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างไรแล้วก็ เราจะพยายาม จับหรือว่าพยายามที่จะดู แนวโน้มแล้วก็ดูการทำกำไรได้อย่างไรนะครับจาก ที่ได้เล่าให้ท่านฟังมาเพราะนั้นท่านก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพแล้วก็ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ